The Matter What Matters to You.
สวัสดีครับ ผมมีมนามสมมุติ และนี่คือรายการ What Do You Meme ครับผม เราจะพาทุกคนไปพบกับมีมในตำนานและวิธีการใช้นะฮะ หรือว่าใครสงสัยในมีมไหนว่าเล่นยังไงก็ลองมาคอมเมนต์ไว้ได้เลยครับ โอเคฮะ ถ้าพูดถึงหนึ่งในมีมที่โด่งดังจนเป็นตำนานแล้วก็ถูกรีรันอยู่ตลอดเวลาเนี่ย ถึงแม้ว่าเวลามันจะผ่านมานานแล้ว เชื่อว่าหลายคนก็น่าจะนึกถึงมีมนี้ครับ คือมันเป็นภาพผู้ชายคนหนึ่งฮะ ใส่เสื้อฮู้ดเลยสีส้ม ทำท่าแบบรังเกียจ
No.
อยู่ด้านบน พร้อมกับการทำท่าชื่นชมแบบเขียนได้ดีเขียนได้ถูกต้องเราอ่านแล้วเราชอบมากอยู่ด้านล่างฮะ ใช่ครับผมมันคือภาพนี้ฮะ มันคือมีมเดรกนั่นเอง จริงๆแล้วภาพนี้เนี่ยมันมาจากหนึ่งใน MV ของเดรกนี่แหละ ซึ่งด้วยการใช้งานที่ง่ายแล้วก็เป็นภาพที่น่าจดจำนะฮะ มันก็ทำให้ภาพนี้เนี่ยกลายเป็นมีมที่ไวรัลได้อย่างไม่ยากเลยครับ โดยวิธีการเล่นมีมนี้ก็ง่ายๆเลยครับผม คือเราจะใส่คำ mass mass หรือว่าจะเป็นเรื่องที่ทุกคนเข้าใจโดยทั่วไปนะฮะไว้ทางด้านขวาบน และคำที่เหมือนกับว่ามันดีกว่าแต่เป็นมุกหรือว่าแบบคำที่ออกแนวประชดประชันนะฮะไว้ช่องทางด้านขวาล่างครับผม เช่น เราอาจจะพิมพ์คำด้านบนว่า What do you mean ใช่ฮะ ซึ่งเป็นเพลงของ Justin Bieber ครับผม ส่วนด้านล่างเนี่ยเราจะพิมพ์คำว่าอะไรเหรอครับ ใช่ครับก็ต้องพิมพ์คำว่า What do you mean สิครับ ก็เพราะว่า we love meme all the same ยังไงล่ะ แอบขายของไปหนึ่ง ซึ่งที่คนทั่วไปเอามาเล่นฮะมันก็จะออกมาเป็นประมาณนี้ครับผม ซึ่งถ้าพลิกแพลงหน่อยก็อาจจะมีการตัดต่อหน้าหรือว่าใส่ชื่ออะไรบางอย่างไปในภาพของเด็กทางด้านซ้ายนะฮะเพื่อเป็นการแซวคนคนนั้นได้ครับผม และแน่นอนฮะก่อนจะจากกันไปเราจะมาลองสร้างมีมนี้ไปด้วยกันครับ ก่อนอื่นขอถามก่อนเลยว่าที่ฟังกันอยู่เนี่ยมีใครเป็นคนจีนบ้างฮะคือถ้าเป็นคนจีนเนี่ยแน่นอนว่าเราก็ต้องผ่านการไหว้เจ้ากันมาทั้งนั้นฮะแต่สมัยนี้แน่นอนครับว่าด้วยเวลาและการเดินทางขนาดเชงเม้งยังไม่ค่อยมีใครไปกันเลยฮะแน่นอนครับว่าเราไม่ค่อยจะได้ไหว้เจ้ากันแล้วครับผม เราก็จะได้มีมสำหรับคนจีนในสมัยก่อนที่ต้องไหว้เจ้าในทุกเทศกาลนะฮะแล้วก็คนจีนที่ไม่ค่อยมีเวลาว่างไหว้เจ้ากันในช่วงนี้ครับผม ส่วนใครที่อยากลองเล่นมีมนี้เดี๋ยวผมจะลองแปะ template เอาไว้ใต้คอมเมนต์นะฮะถ้าใครอยากลองเล่นก็ลองทำมาแชร์กันได้ครับผมสำหรับ week ต่อไปใครอยากรู้สาระดีๆหรือว่าวิธีการเล่นมีมต่างๆนะฮะก็อย่าลืมกดติดตามเพจเอาไว้ได้เลยครับหรือถ้าใครมีมีมที่น่าสนใจสงสัยว่าเล่นยังไงหรืออยากแนะนำก็ลองคอมเมนต์ไว้ได้เลยฮะเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังโอเคครับผมแล้วพบกันใหม่คราวหน้าครับผมบ๊ายบาย